ความหวังของคนไทยยังมีเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับวัคซีน วัคซีนสัญชาติไทยกันบ้าง จากทางจุฬาครับที่เขามีการคิดค้นกันแล้วก็ทดสอบกันมาอย่างยาวนาน วัคซีนจุฬาคอฟ สิบเก้า ครับเฟสแรก ปรากฏว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์ได้เทียบเท่ากับวัคซีนไฟเซอร์เลยนะฮะ
อืม
เมื่อวานนี้ทางผู้อำนวยการบริหารโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านออกมาเปิดเผยนะครับว่าเทคโนโลยีในการผลิตวัคซีนจุฬาคอฟ สิบเก้า นั่นก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เหมือนกับไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นาเริ่มทดสอบในมนุษย์เฟสแรกกลุ่มอาสาสมัคร
อืม
สามสิบหก คน ผลปรากฏว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันสูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
นั่นก็คือเทียบเท่ากับวัคซีนไฟเซอร์เลยค่ะ แล้วก็สามารถยับยั้งเชื้อข้ามสายพันธุ์ได้ทั้งอัลฟา เบต้า แกมมา แล้วก็เดลต้าด้วยนะคะ
ครับ
คือนายสุกฤตเองยังบอกว่าหนึ่งในอาสาสมัครเนี่ยชื่อว่านายสุกฤตบอกว่าได้รับวัคซีนทดลองไปไม่นาน แล้วตัวเขาเนี่ยทำงานเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงด้วยนะคะ ปรากฏว่าพอตรวจหาเชื้อสองครั้ง
อืม
ไม่พบเชื้อหลังจากรับวัคซีนจุฬาคอฟ สิบเก้า เอาเป็นว่าขั้นตอนหลังจากนี้ล่ะค่ะ ทีมวิจัยบอกว่าต่อไปจะเป็น step ของการทดลองในมนุษย์เฟสสอง ถ้าเกิดว่าสำเร็จช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ ก็จะมีเป้าหมายเดินหน้าต่อ ขึ้นทะเบียนกับอย.ให้สำเร็จภายในเมษายนปีหน้าค่ะ
ก็ยังถือว่าเราดีใจว่าผลข้างเคียงเราโดยเฉลี่ยเนี่ย ใกล้เคียงกับไฟเซอร์แล้วก็บางอันก็มีน้อยกว่าด้วยในแง่ของไข้ที่ไข้สูงอะนะไฟเซอร์จะมีไข้สูงในในรายงานที่เขารายงานเราเราต้องท้าทายตัวเองเราพยายามขึ้นทะเบียนให้ได้ภายในเมษา
รอลุ้นกันค่ะ วัคซีนนี่จุฬาคอฟ สิบเก้า
ครับ
ถ้าเริ่มต้นใช้ได้ก็คือเมษาปีหน้าเนี่ยนะ
ครับ
และมีอีกหนึ่งความหวังของประเทศไทยค่ะ เมื่อทางสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีมติออกข้อบังคับมา ใจความนะ พูดง่ายๆก็คือเปิดทางให้มหาวิทยาลัยสามารถจัดหานำเข้าขึ้นทะเบียนพวกสิ่งของจำเป็นเกี่ยวกับโควิด พวกยา วัคซีน เวชเวชภัณฑ์ต่างๆ
ครับ
เปิดทางให้มหาวิทยาลัยสามารถจัดซื้อจัดหาเองได้โดยตรงคล้ายๆกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ
อืม
หลังจากนี้ก็ต้องจับตาว่าทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยจะนำวัคซีนอะไรเข้ามา เพราะในสังกัดที่ดูแลก็จะมีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอยู่ด้วยนะคะ
ครับ ระหว่างที่เรารอความหวังของคนไทยอยู่ตอนนี้เราต้องกาดสูงๆนะฮะต้องดูแลตัวเองอย่างเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ